สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปิกนิกที่หนองนานะคะ โดยที่เรามีหมูค่ะ แล้วเราจะมาย่างตรงนี้เลยนะคะ แถมมีไส้ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องแป้งนะคะ ก็จะเอาหมูนี้ย่างตรงนี้ก่อนค่ะ นี่ วันนี้มาปิกนิกที่หนองนา นี่ค่ะ หมูเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ โอเค ใช้เตาถ่านค่ะ จะได้ความหอมธรรมชาติ ย่างหมูเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ นี่ใส่ เดี๋ยวน้องแป้งนะคะ ก็จะเอาพริกผงหม่าล่านี่นะคะราดทาตรงหมูของน้องแป้งนี่ค่ะ ก็มาดูผงหม่าล่า หม่าล่าพริกหม่าล่า 1958 สูตรนี้อร่อยนะคะ เลยวันนี้เราจะใช้รสชาติอันนี้ค่ะ อันนี้ปรุงแต่งเพิ่มความอร่อยกับอาหารของเราได้เลยนะคะ เทลงจานก่อนค่ะ อู้หอมมาก มีงาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เอานี้เลยนะคะ ว้าว สวยมาก โอ้สวยเลย หมูกรอบค่ะ นี่อันนี้เริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวน้องแป้งจะเอาพริกผงหม่าล่านี้นะคะ ก็ทาอย่างนี้เลยค่ะ อุ้ยสวยมาก โอ้โห ชอบเยอะใส่เยอะนะ อุ้ยหอมมาก แล้วก็ย่างอีกน้อยหนึ่ง เพื่อพริกหม่าล่ามันจะได้เข้าไปในเนื้ออีกทีนึงนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ว้าว นี่ โอ้โห สุดยอด โอ้โห น่ากินขนาด เอาชิ้นใหญ่ๆได้ไหม ยอด หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นคำเป็นคำ ป้าสวยงาม จริงๆพริกหม่าล่าเนี่ยสามารถใส่ซุปใส่แกงหรือว่าปรุงแต่งอาหารในจานเพื่อเพิ่มรสชาติได้เลยนะคะ ทุกคนหม่าล่าเนี่ย หอมกลุ่มกล่อมอร่อย นี่ค่ะโอ้โห มันต้องกรอบกว่านี้อีก เดี๋ยวดูก่อน มันจะไหม้แล้ว โอ้ อันนี้สวยมาก เดี๋ยวหั่นอันนี้ให้ดูนะ ชิ้นสวยงาม ไปนี่เดี๋ยวย่างอีก โอ้โห ดู นี่ค่ะ เป็นชิ้น เป็นชิ้น หั่นง่ายมาก เมนูอาหารในร้านได้เลยนะคะ เนี่ย ต้อนรับแขกได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็ได้ใช้ผงหม่าล่านี้เป็นรสชาติที่หอมอร่อยกลมกล่อมมากเลยนะคะ ใครอยากสั่งสั่งได้นะคะ search ในเพจได้เลยค่ะ อาม่า 1958 นะคะ เผ็ดหอมชา ความอร่อยเข้มข้นมากนะคะ จะใส่ในซุปก็ได้ค่ะ หรือว่าจะย่างเหมาะกับปิ้งย่างหมู หรือว่าปลาอะไรได้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ พริกหม่าล่า สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้มากินหมูปิ้งที่โคกหนองนานะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ